ขอตอบน้องคนนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะทุกคน อยากทำค่ะ แต่ไม่มีตังลงทุน เจ๊นันบอกให้อย่างนี้ หนึ่ง ถ้าไม่อยากลงทุน ตะกร้า TikTok Shop ไม่ต้องลงทุนค่ะ หนูลองทำของตัวเองดูก่อน อันเนี้ยอาจจะเป็นข้ออ้าง ถ้าหนูคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมันคุ้ม หนูจะกล้ายอมแลก หนูต้องแลก ถ้าวันนี้หนู ถ้ามีคนมาบอกว่า เฮ้ย ซื้อลอตเตอรี่ใบเนี้ยถูกแน่ๆ 1 ล้านบาท ไม่ต้อง 1 ล้านก็ได้ ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว หนูก็หาเงินมาซื้อแล้ว เอาจริงๆ แต่ตอนเนี้ย หนูไม่คิดว่าสิ่งที่หนูเรียนมา หนูไม่เห็นว่ามันคุ้มไง หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่มีก็ได้ ไม่รีบก็ได้ เจ๊นันบอกให้นะ ขอทานยังต้องลงทุนซื้อขันมาเพื่อขอทาน ไปไหว้พระยังต้องเอาเงินไปหยอดตู้เพื่ออะไรคะ ธูปกับดอกไม้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแลก ต้องแลกค่ะ ถ้าหนูไม่อยากลงทุน หนูไปทำตะกร้า TikTok Shop อันนี้ไม่ต้องลงทุนเลย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดอยู่ที่ทัศนคติด้วย อยู่ที่ความคิดด้วย ถ้าเราคิดว่ามันคุ้ม ทุกอย่างในโลกใบนี้น่าทำหมดเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะ